อ่ะสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่วง รีวิวสินค้าเข้าใหม่นะครับผมอ่ะเคยเห็นกันหรือยังเอ่ยอันนี้ก็เรียกอ่ะเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร ให้ดูอีกรอบ อ่ะบอกก่อนนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าสินค้าพิเศษนะครับเขาเรียกว่า Emergency Eye Wash Device นะครับ หรือเรียกว่าอ่างล้างตาฉุกเฉินนะครับสำหรับใช้ในไซต์งานนะครับ ไซต์งานอะไรก็ได้ครับแล้ว <coughs> ตัวนี้ครับจะจะถูกติดตั้งยังไม่ได้เรียกว่าติดตั้งเนี่ยก็คือจะถูกไว้ วางไว้ที่แห่งหนึ่งนะครับ เวลาทำงาน เวลาฉุกเฉินเราเกิดโดนสารเคมีนะหรือว่าฝุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะเข้าตา เจ้าตัวนี้นะครับ จะ เขาเรียกว่า ล้าง ตาให้เราเลยทันทีอ่ะการทำงานจะเป็นอย่างนี้ เปิดปุ๊บน้ำก็จะไหลออกมาอย่างนี้นะครับ น้ำนี่ครับ จะไหลอยู่คือไหลต่อเนื่องนะครับสิบห้านาที เวลาปิดมันก็จะหยุดอย่างนี้อ่ะ วัสดุนะครับ เป็นทำจากพลาสติกพิเศษเลยนะครับ ความจุ หกสิบ ลิตร นะครับ อ่าดูด้านล่างนะครับมาดูด้านล่างจะเป็นล้อ พี ยู นะครับ มีตัวล็อก เวลาเราไปวางที่ไหนปุ๊บเนี่ย มันก็จะถูกล็อกไว้กับที่นะครับ ไม่สามารถ ขยับเขยื้อนได้ อ่ะวิธีใช้นะครับสำหรับการติดตั้งก็คืออ่ะมาด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะมีที่ใส่น้ำนะครับ ก่อนใช้เราจะต้องใส่น้ำให้เต็มตรงนี้ ให้เต็ม และให้เต็มก่อนนะครับ แล้วพอใส่เต็มปุ๊บเนี่ย พอเปิดตรงนี้น้ำก็จะ ไหลออกมาโดยอัตโนมัติเลย นะครับ อัตราการไหลก็คือสิบห้าอ่ะจะไหลสิบห้านาทีต่อเนื่อง ก็คือล้างไปเลยสิบห้านาที พอกดปิดมันก็หยุด ตรงนี้ก็จะมีช่องน้ำจะไหลกลับไปด้านล่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้งานมาระยะหนึ่งแล้ว ก็คือเราต้องการเปลี่ยนน้ำนะครับเราก็ใช้ตรงนี้ หมุน น้ำมันก็จะถูกไหลออกนะครับ อืม เหมาะมากครับ เหมาะสำหรับใช้ในหน่วยงานนะครับ ที่มีการ มีการใช้สารเคมีนะครับ <coughs> เจ้าตัวนี้จะประหยัด เขาเรียกว่า อ่า สร้างความปลอดภัยให้กับพนักงานเนาะ โอเค อ่ะสำหรับ เจ้าตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ ZYNC นะครับ ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สินค้ารับประกันหนึ่งปีเช่นเคยนะครับ โอเค ฝากด้วยนะสำหรับอ่างล้างตาฉุกเฉินตัวนี้นะครับผม
One, two, three,
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ C S B Machine Group ศูนย์บริการครบวงจรประหยัดงบจบที่เราสนใจสินค้าโทร ศูนย์ สอง แปด หก แปด สาม สี่ แปด แปด ขอบคุณครับ